สวัสดีครับ วันนี้ผม First นะจากช่อง First-Blog ครับ เนื่องด้วยนะครับ พอดีทีมงานผมเนาะได้จัดเจ้าตัว MacBook Pro นะครับ M1 ตัวนี้มานะครับ วันนี้ครับผมเลยขออนุญาตทีมงานผมนะครับ มา unbox นะครับ เจ้าตัว MacBook Pro นะครับ ตัว สิบสาม นิ้วตัวนี้ ซึ่งจะเป็นเจ้าตัว ชิปเซ็ต M วัน เนาะก็เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าในกล่องนะครับจะมีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะสอนนะครับ วิธี Set UP เบื้องต้นครับว่าเมื่อเราได้เครื่อง MacBook Pro มาแล้วนะครับ หรือหรือว่า MacBook นะครับรุ่นอื่นนะครับ จะใช้งานยังไงนะครับ แล้วก็ต้องทำยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันครับ ก็สำหรับวิธีนะครับการแกะเจ้าตัว MacBook Pro นะครับ ก็ต้องบอกง่ายมากเลยครับ เพราะว่าตัวทาง Apple นะครับจะมีตัวตัวนี้นะครับ ซึ่งจะเป็นซีลพลาสติกเนาะ เราสามารถดึงตรงนี้นะครับ แล้วก็เปิดได้เลย นี่ แบบนี้นะครับ ปึ๊บ อันนี้ก็เป็นตัวเครื่อง นี่นะครับ ตัว MacBook Pro M วัน เดี๋ยวเรามาเปิด ค่อยๆเปิดกัน ค่อนข้างจะหนาแน่นนะครับ นี่ นี่ครับ นี่คือเจ้าตัว MacBook Pro M วัน เนาะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะดูอุปกรณ์ในกล่องกันก่อนครับว่าอุปกรณ์ในกล่องนะครับของเจ้าตัว MacBook Pro M วัน นะครับ มีอะไรบ้าง ก็อันนี้นะครับจะเป็นตัวคู่มือนะครับ ไกด์เบื้องต้น นี่มีสติกเกอร์นะครับ ซึ่งตัวสติกเกอร์ตัวนี้ครับก็จะเป็นตัว Space Gray สี Space Gray นะครับ ก็มีคู่มือครับที่จริงๆผมเชื่อว่าหลายๆคนก็จะ ไม่ได้อ่านนะครับ เจ้าตัว MacBook เนาะเจ้าตัวไกด์นะครับผมขออนุญาตเก็บ ตัวนี้ครับก็จะเป็นตัวอะแดปเตอร์นะครับ หกสิบเอ็ด วัตต์ ซึ่งตัวตัวนี้นะครับก็จะเป็นไข่ไข่เป็นกระดาษไขเนาะก็เดี๋ยวผมให้เจ้าของแกะนะกันนะครับ ซึ่งยังไม่แกะ อ่าตัวนี้ก็จะเป็นที่ตัวชาร์จนะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นตัวชาร์จนะครับ เป็นตัว ยู เอส บี-C เนาะก็ จริงๆในกล่องไม่มีอะไรเลยครับของ Mac เนาะอันนี้ก็จะเป็นตัวสายนะครับ ซึ่งสายตัวนี้จะเป็น ยู เอส บี-C ไม่ใช่ Thunderbolt นะครับ ความยาวถ้าผมจำไม่ผิดก็คือ สอง เมตร ต่อไปครับเดี๋ยวเรามา set up กันเลยดีกว่า ผมขออนุญาตเก็บตัวกล่องมาก่อน ต้องบอกว่าผมลืมบอกสเปคไปนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดู สเปคนะครับของเจ้าตัว M วัน ตัวนี้นะครับ นี่ก็คือจะเป็น M วัน นะครับ ทีมงานผมนะไม่ได้ custom อะไรนะมันจะเป็น แรม แปด กิก แล้วก็ เอส เอส ดี นะครับ สองห้าหก กิก ซึ่งถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานทั่วไปมากๆแล้วนะครับ เพราะว่า ตัวนี้จะไม่ใช่ตัวตัดต่อหลักนะของทีมงาน The Peak ซึ่งอันนี้คือของทีมงาน The Peak นะครับ เรามาแกะพลาสติกกันเลยดีกว่าครับ เจ้าตัว MacBook Pro นะครับ M วัน ตัวนี้นี่ แกะ จากด้านหลัง นี่ แล้วก็ดึงออกมานะครับ อ่า นี่ครับคือเจ้าตัว MacBook Pro M1 เดี๋ยวเรามาเปิดพร้อมๆกันเลยดีกว่า สาม สอง หนึ่ง ปึ๊บ อ่าพอตอนเปิดเครื่องนะมันก็จะมีเสียงออกมาแล้วก็ตรงนี้เอากระดาษไขออกมาก่อน อ่าเดี๋ยวเราเรามาดูวิธี Set up กันนะครับว่าเราจะ Set up นะครับเจ้าตัว MacBook Pro M1 ยังไงนะครับ อ่าแล้วผมขออนุญาต อันนี้ผมจะตั้งเป็นภาษาอังกฤษนะครับ อ่า select your อ่า อันนี้นะครับคือ select นะครับ country หรือ region นะครับก็คือเลือกประเทศนะครับก็ เราดูเป็นประเทศไทยเนาะ อยู่ไหนวะ ครับตอนนี้นะครับเราก็เข้ามา select นะครับเป็น Thailand อ่าตัวคีย์บอร์ดนะครับก็มันจะเขียนไว้เนาะว่ามีให้เลือกนะครับมี อันนี้เราสามารถ swap ได้เลยนะครับมีอังกฤษไทยแล้วก็ input source นะครับเป็น เอ บี ซี แล้วก็ไทยแล้วก็ dictation นะครับก็เปิดไว้ อันนี้ครับก็เป็นตัวผู้ช่วยเหลือนะครับที่สำหรับคนที่พิการนะครับทาง Apple ก็มีระบบช่วยเหลือนะครับที่ค่อนข้างจะเยอะมากๆตรงนี้ก็ถือว่าช่วยได้ครับก็กดผมก็ไม่ได้เป็นผมก็กด not now ไป อันนี้เราจะเชื่อมต่อตัวอินเทอร์เน็ตนะครับเดี๋ยวขออนุญาตใส่ password ก่อนตอนนี้ผมก็ใส่รหัสตัวรหัส Wi-Fi เข้าไปนะก็กด continue ต่อเลย ให้มันเชื่อมต่อนะครับตัว Wi-Fi อ่าแล้วก็ Data and Privacy กด continue ไปนะครับตรงนี้นะครับเขาก็จะถามครับว่าเราจะย้ายข้อมูลนะครับจากเครื่องเก่าหรือไม่นะครับถ้าเราจะย้ายครับเราก็กดเลือกนะครับว่าว่าเป็น Mac หรือ Time Machine เนาะหรือว่าใครนะครับที่ใช้ พี ซี นะครับก็กดตรงนี้เนาะแต่ผมอ่าเนื่องจากเป็นเครื่องใหม่นะครับของทีมงานผมก็จะขอกด not now ไปเนาะ อันนี้ครับก็จะเป็นการใส่นะครับตัว Apple ไอ ดี ครับก็ใคร ที่มี Apple ไอ ดี นะครับก็หรือว่าใครที่ใช้ Apple ครั้งแรกนะครับก็ควรสมัครไว้ก่อนเนาะใครที่ไม่มีก็สามารถสมัครตรงนี้ได้ครับ แต่อันนี้เดี๋ยวผมขอใส่ password ตัว Apple ไอ ดี ผมไปก่อนเนาะ ก็การเชื่อมต่อนะครับ Apple ไอ ดี ครับมันก็จะมีตัว Verify นิดหน่อยนะครับขึ้นมาที่ iPhone เราเนาะซึ่งอันนี้ผมทำไปเรียบร้อยแล้ว ก็เดี๋ยวเรานะครับจะมากดตัว อ่านทั้งหมดเนาะก็คือ agree นะครับอ่า แล้วก็กด agree ไป หลังจากนั้นรอสักครู่นะครับ อันนี้ครับมันก็จะให้เรานะครับตั้งตัว password นะครับก็ตรงนี้นะครับผมขอใส่เป็นของผมไปก่อนเนาะแล้วก็อ่ะอยากขออนุญาต edit รูปหน่อย default นี่ก็เราสามารถเลือกรูปเล่นๆได้นะครับ กด Save แล้วก็กด Continue นะครับ ก็ตอนนี้นะครับเราก็ตัว Create Computer อยู่นะครับ เดี๋ยวรอกันสักครู่ ก็ตอนนี้ก็เป็นการ Setting Account อยู่นะครับ ในการซิงข้อมูล ตอนนี้นะครับ ตอนนี้นะครับก็เป็นการเปิดตัวไฟล์ My นะครับ กด Continue ไป Set up นะครับ Continue ทุกอย่าง อันนี้ครับคือ Screen Time นะครับ มันจะตั้งนะครับว่าเป็นตัวกำหนดให้เรานะครับ ว่าเราจะใช้นะครับคอมพิวเตอร์วันละประมาณกี่ชั่วโมง ผมขอ Set up later นะครับ Siri ครับ enable นะครับ ผมขอเอาออกก่อน enable Siri เพราะผมยังขี้เกียจ set up นะครับ เพราะจริงๆก็มันไม่มีอะไรครับ ก็ set up Siri ไป อันนี้เป็น Firewall นะครับ มันเหมือนเป็น encoding ครับ ตัว hard disk นะครับ ก็อันนี้เปิดไว้ก็ดีครับ รวดเร็วครับ อันนี้เป็นการ set up นะครับ ตัว Touch ไอ ดี ครับ ก็เวลาเรา set up นะ เราก็นิ้วโป้งนะครับ ไปแปะ ไปแปะได้เลย แล้วมันก็จะบวกไปเรื่อยๆเนาะนี่ อันนี้ไม่ใช่ลายนิ้วมือจริงนะครับ กด continue อันนี้เป็นการเลือกนะครับธีมของเจ้าตัว MacBook เนอะว่าจะใช้เป็นตัว Light นะครับ Dark นะครับ หรือว่าเป็น Auto ซึ่งผมปกติเป็นคนไม่ชอบ Dark Mode ผมก็จะใช้ตัว Light ครับ Two Tone Display นะครับ อันนี้เขาก็จะถามนะครับว่าให้ให้เปิดไหมนะครับ เราก็ให้ลองเนาะ เราก็กด continue ไป แค่นี้ครับ ก็เป็นตัวเป็นวิธี Set up นะครับ เจ้าตัว MacBook Pro นะครับ M วัน ก็ยังไงนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเปลี่ยนเลนส์ก่อน เพราะว่านี่เป็นเลนส์สามสิบห้า มันค่อนข้างจะแคบนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเทียบขนาดครับของเจ้าตัว เดี๋ยวผมจะเทียบขนาดครับกับตัวนี้นะครับ กับ MacBook Pro นะครับ สิบห้า นิ้วที่ผมใช้งานอยู่นั่นเองครับ ก็ตอนนี้นะครับได้เปลี่ยนนะครับ เจ้าตัวเลนส์นะครับ เป็นเลนส์มุมกว้างแล้วนะครับ ผมก็เลยจะขอเปรียบเทียบขนาดนะครับ เมื่อเทียบกับเจ้าตัว MacBook Pro นะครับ สิบห้า นิ้วที่ผมใช้งานอยู่นะตอนนี้เนาะ นี่ อ่ะติดสิลูก นี่ ขนาดก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้คือขนาดที่เปรียบเทียบนะครับกับเจ้าตัว MacBook Pro M วัน นะครับ ผมคงยังไม่ได้ลองอะไรกับเจ้าตัว MacBook Pro M วัน สักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า เดี๋ยวตัว test เต็มๆนะครับ ผมจะเอาไป ไว้เนาะในตัว รีวิวนะครับที่ช่อง The Peak Channel ครับ ก็ยังไงครับ เดี๋ยววันนี้ครับผมขอตัวไปลงโปรแกรมให้ทีมงานใช้ก่อนนะครับว่า เวลาใช้งานจริงแล้วนะครับประสิทธิภาพนะครับของเจ้าตัว MacBook Pro M1 นะครับเป็นยังไง ส่วนวันนี้ครับผม First นะครับจากช่อง First-Blog นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ ใครที่อยากดูรีวิวเต็มๆนะครับของเจ้าตัว MacBook Pro M1 สิบสาม นิ้วตัวนี้นะครับ ก็สามารถดูนะครับได้ที่ YouTube นะครับ The Peak Channel ครับเดี๋ยวผมจะทิ้งเจ้าตัวลิงก์นะครับไว้ท้ายคลิปเนาะใครที่ชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe นะครับให้ผมด้วย วันนี้นะครับผม First นะครับขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ